กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคนที่ติดตามชม ช่องมาดามเมียฝรั่งอีสานกับสามีเดนมาร์กนะคะ พี่น้องจ๋า พ้อกันกับยายดาวอีกแล้วค่ะมื้อนี้พี่น้อง กับเช้าวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคมเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มามามาพี่น้อง ก่อนสิออกไปลุยงานสิพาพี่น้องมากินกาแฟก่อนจ้าพี่น้องจ้า มามามาค่ะพี่น้อง มาดูดกาแฟเย็นๆนำกันกับยายดาวจ้า เป็นจั่งใดค่ะพี่น้อง น้ำตกงามบ่ค่ะ แล้วก็เช้านี้ยายดาวก็ย่างมาตลาดบัวขาวเนาะค่ะเนาะ กินกาแฟแล้วยายดาวก็ย่างหาซื้อแนวอยู่แนวกิน ก็มาพ้อปาท่องโก๋ค่ะพี่น้องจ้า ยายดาวเลยซื้อเพิ่น10 บาทนะคะ แล้วก็ย่างไปเรื่อยๆ ยายดาวก็ไปเอาผ้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้า หลังจากที่ว่าดื่มกาแฟแวะซื้อของเรียบร้อย ยายดาวก็เอาเสื้อผ้าไปเอาผ้าร้านซักนะคะ แล้วก็ยายดาวก็มาแวะซื้อปิ้งไก่นำเพิ่นค่ะ อันนี้ปิ้งไก่ข้างโรงแรมค่ะพี่น้องจ้า อันนี้ไปแต่เช้าสิได้กินของลาวแหน่จักหน่อย คันไปบ่ายๆบ่เห็นลาวดอกจ้า ยายดาวไปเอาผ้ามาแล้วค่ะพี่น้องจ้า เห็นบ่มือหนึ่งมีกาแฟหิ้วพร้อมนะคะ เติมพลังงานค่ะพี่น้องจ้า มาเอาผ้าไปพ่อใหญ่ค่ะ ถึงสิมาเที่ยวเฮาก็เป็นแจ๋วคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ทำหน้าที่แจ๋วคือเก่าค่ะพี่น้อง อยู่หม่องใดก็แจ๋วคือเก่า แม้ว่าร่างกายเฮาสิบ่ดี เฮาเมื่อย เฮาล้า เฮาเฒ่าลงทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ แต่หน้าที่ ของภรรยาก็ ต้องดำเนินต่อไปค่ะ ถ้ายายดาวไม่ดูแลตาแล้ว ก็ไม่มีใครดูแลแกจ้า หลังจากที่ ไปเอาผ้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายดาวก็ย่างเลาะเล่นนำตรอกนำซอยไป เรื่อยๆแดดก็ร้อนเด้ค่ะพี่น้องจ๋า แดดร้อนร้อนแต่ยายดาวก็ เห็นแบบ แปลกๆงามๆ ยายดาวก็อดเอามาฝากพี่น้องบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ ดอกไม้กับนางอั่น นพมาศบ่ฮึเพิ่นชื่อหยัง บอกคอมเมนต์มายายดาวเบิ่งแหน่ค่ะยายดาวก็สิถ่ายไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจ๋า เห็นโรงแรมหม้องใดงามๆยายดาวก็อดเก็บเอามาให้พี่น้อง บ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า งามบ่คะ ค่ะ ทางลัดไปถนนสาย2ค่ะพี่น้องจ๋า บ่แม่นโรงแรมยายดาวดอกอันนี้ ยายดาวย่างเล่นไปเรื่อยๆ ยายดาวเห็นงามยายดาวก็เลยถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องจ้า หันเด้หันมาถึงห้องแล้วเอาผ้าแม่พ่อใหญ่ใส่แล้วค่ะ พ่อใหญ่ข่อยเลาจ่มว่าเลาบ่มีเสื้อผ้าใส่ เลาแกะอยู่หั้นตั้งบักโดนพี่น้อง กว่าสิแกะได้ยายดาวตัดออกค่ะ แกะก้มแกะ พ่อใหญ่สิเอาเสื้อใส่ค่ะพี่น้อง ไผสิมาซอยเลาแกะออกแหน่น้อผู้ใดน้อ สิเป็นคนใจดีมาซอยพ่อใหญ่ แกะผ้าออกค่ะพี่น้องจ๋าโอ้ยเลาแกะได้แล้ว <laughs> เก่งเก่งเก่งพ่อใหญ่ข่อยเก่ง เก่งหลาย หลังจากที่ว่า เอาเสื้อผ้ามาให้พ่อใหญ่แล้วนะคะ ยายดาวก็ พาพ่อใหญ่ออกไปข้างนอกค่ะ ไปหา นั่งรถเล่นเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ค่ะพี่น้องจ๋า เห็นพี่น้อง FC ว่าพาเลาไปหั้นไปนี่แหน่บ่แม่นว่าอยู่แต่ห้อง ยายดาวก็เลยออกไปข้างนอกค่ะ บ่แม่นว่าบ่ไปเดะค่ะพี่น้องจ๋าไปทุกมื้อ นั่งรถล้าแล้วเราก็ย่างค่ะพี่น้อง ย่างล้าเราก็ขึ้นรถพี่น้องจ๋า จากนั้นก็ ย่างเข้าห้องเข้าหยังเนาะค่ะเนาะพักเป็นระยะระยะ พาพ่อใหญ่เข้าห้างค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ข้อยเลาสิสำรวจเงินพี่น้องเบิ่ง เลาสำรวจเงินแล้ว บาทมื้อนี้ราคาเงินเท่าใดเนาะค่ะเนาะพ่อใหญ่ข้อย <laughs> เลามีเงินหลายปานใดเนาะเลาสิแลก ไปค่ะพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่ข้อยเลาก็สิย่างมาลำมาลอยไปเรื่อยๆขอให้ได้ย่างค่ะ เป็นความสุขของเลาค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าพ่อใหญ่เลาสิคิดบ่บุว่ายายดาวนี่เมื่อยหลายค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวปวดกระดูกกระเดี่ยวหมดไปหมดค่ะ ถึงห้องยามใดยายดาวนอนเป็น แบบสลบไปเลยค่ะบ่รู้เมื่อ พ่อใหญ่เลาว่าดาว เธอหลับว่าซั้น ฉันได้ยินเสียงเธอกรนอยู่ว่าซั้น ตอนยายดาวถึงห้องยายดาวหลับค่ะพี่น้องจ๋า พู้นน่ะพ่อใหญ่ข้อยนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยในรถค่ะ บ่นั่งกับยายดาวเด้ นั่งคนละทาง คิดเบิ่งเอาโลด <laughs> พ่อใหญ่เลาเบื่อยายดาวค่ะพี่น้องจ๋า นอนก็บ่นอนนำกันซะแล้ว เฮ้อ กินก็ยังบ่กินนำกันอยู่พี่น้อง ขึ้นรถก็ยังนั่งคนละเบาะพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่ข้อย ยายดาวเมื่อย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  ถึงที่พักยายดาวก็หลับสลบไสล บางเทื่อพ่อใหญ่เลาว่า เลากินข้าวกินหยังแล้วเลาเหลียวเห็นข้อยเลาว่าข้อยหลับอ้อยซ้อยอยู่พี่น้อง แสดงว่ายายดาวน็อกเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า โอ้ยเหลือโตนเจ้าของเด้พี่น้องเอ้ย <laughs> หลังจากเฮานั่งรถเมื่อยกันแล้วนะคะพี่น้อง ยายดาวก็สิพาพ่อใหญ่ไป ย่างเล่น แถวชายหาดแหน่พอเลาได้ถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะค่ะเนาะ เลามักถ่ายรูปเนาะค่ะ อันนี้เป็นเรื่องราวต่างๆที่ยายดาวเก็บเกี่ยวมาค่ะพี่น้องจ๋า นี่คือชีวิตประจำวันที่ ยายดาวอยู่กับพ่อใหญ่ค่ะ นี่เป็นช่วงชีวิตหนึ่งนะคะ กิจวัตรประจำวันของยายดาว 1 วันในโรงแรมนะคะพี่น้องจ้า นี่คือหน้าที่ของเมียฝรั่งคนหนึ่งค่ะ บ่ว่าสิไปอยู่ไสก็ทำงานเป็นปกติค่ะพี่น้องจ้า เพียงแต่ว่า งานนั้น อาจสิเป็นงานที่เบาลง สบายลงกว่าเก่าค่ะ เพราะว่าหยัง เราบ่ต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ในการตื่นนอนตี 4ตี 5คือจั่งอยู่สวีเดนค่ะพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ ยายดาวกะมานำเสนอ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นเนาะค่ะเนาะ ว่าชีวิตประจำวันลูกผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีสามีต่างชาติ หรือว่าสามีฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ยิ่งเป็นคนบ่มีบ้านคือยายดาวนี่ค่ะก็สิใช้ชีวิตลำบากนิดนึงก็คือว่าอาศัยอยู่แต่ในโรงแรม เราบ่มีที่ไปนะคะ ยายดาวเป็นคนบ่มีบ้าน ก็ ใช้ชีวิตแบบนี้นะคะกับสามีฝรั่ง ก็ ฝากให้น้องนุ่งเอาไปฉุกคิดนิดนึงนะคะว่า คนเฮา บุญวาสนาบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นได้ผัวฝรั่งบ่กี่ปี เพิ่นก็มีบ้านมีซองโลดเนาะค่ะเนาะปีสองปีเพิ่นก็ได้สร้างเรือนสร้างซานโลดค่ะแต่สำหรับยายดาวบ่แม่นค่ะ ยายดาวก็ยังลำบากลำบน แล้วก็ยังชั่งน้ำหนักอยู่ค่ะว่า เราสิซื้อบ้านดีบ่ ค่ะ จนกระทั่งยายดาวตัดสินใจ บ่ซื้อบ้านนะคะพี่น้องจ๋า ที่นี่ก็ หลังจากที่ว่า พาพ่อใหญ่ไปย่างทะเลแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็ได้กลับมาห้องมาที่พักอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้น เราพักผ่อนอยู่ พอสักงีบหนึ่งนะคะเอาแรง ก็ได้ออกข้างนอก พาพ่อใหญ่ออกไปข้างนอกอีกค่ะพี่น้องจ๋า พ่อใหญ่เลาอยากออกไปเบิ่งดูค่ะพ่อใหญ่ข้อยเลาตื่นเต้นค่ะพี่น้องเห็นบ่ <laughs> เพราะว่าหยังนี่ล่ะค่ะ ชีวิตประจำวันของเมียฝรั่งใน1วันนะคะ อยู่โรงแรม1วันในโรงแรมของยายดาว คือแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นยายดาวก็ไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำ มีเสื้อผ้าที่จะต้องไปเอายายดาวก็ไปเอานะคะพี่น้องจ๋า ตกคะแลงมายายดาวก็ต้องไปหาซื้อกับข้าวมาให้พ่อใหญ่กินค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ค่ะ ออกมาเที่ยวกลางค่ำกลางคืนอีกก็เป็นหน้าที่ยายดาวอีกค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
What?